แกะ
ตัวข้างนอกกินนมนะคะป้อนตัวใหญ่ด้านในเลยนะคะ
กลัวเหรอลูก
<laughs> กินเลย
กลัวเปล่าโอ้มันหิวมากเลยเนี่ย
มันชนเปล่าแกะหรือแพะเนี่ย
แกะ
แต่ถ้าแพะชอบชน
ลงมาทางนี้เลย
เดินได้เลยจ้า
หมดแล้ว บ๊ายบาย
อันนี้อยู่ข้างนอกดีกว่า
ให้นมมันกิน
อาหารปลา
ไม่ มันดูดนมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ ใช่มั้งเดา ไม่สนใจปลาเลย เอาปะ
มาเด็ก มาเด็ก
ตัวดุกดิกตัวดุกดิก
เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา
ก็เรียนเชิญด้านในเลยนะครับ สามารถหยิบยืมใช้ได้นะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับรบกวนญาติโยม ก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับช่วงนี้ อากาศไม่ร้อนนะครับลมพัดเราได้มาขอพรต่อองค์พ่อปู่หรือว่าญาติโยมท่านใดอยากจะทำบุญ ถวายสังฆทานนะครับทำบุญ
พรที่เราจะขอนะ ถ้าขออะไรได้อะก็ขอให้เราเติบโตสดใสให้ได้มากกว่าวันนี้ หยุดคิดมากกับสิ่งที่กลับไปแก้ไขไม่ได้ แล้วก็มองหาความสุขจากอะไรที่มันง่ายๆอะ แล้วก็ไม่หลงลืมให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง แล้วก็ตัวเราเอง
ลงไปปั๊มลงปั๊มนี่เหรอ ลงไปที่ปั๊มแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวดู กูดันเนี่ย
ระวังลื่นด้วยถ้าใครไม่ขึ้นไม่ไหวยกมือบอกผมด้วย
ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นละ 19 บาท หรือตามกำลังศรัทธา รายการบุญที่สองร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นละ 19 บาท หรือตามกำลังศรัทธา รายการบุญที่สองร่วมเป็นเจ้าภาพ
ครับ
หอย
ร้านนี้เป็นไงคุณ สุดยอด
โอ้โหแม่ค้าโคตรสวยเลยคุณ
เออ
มาที่นี่ต้องกินหอย
อ่า น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมีสองอย่าง
โอเค
มีเปรี้ยวๆนะ
ต้องงานนี้ไม่ใช่เราต้องมีทีมงาน
โอ้โหนี่ผัก
มีผักด้วย
ต้องตามด้วยผักด้วย
ต้องมีทีมงาน
กล้ามด้วยนะ
เรียบร้อยเพชรบุรีต้องมาที่นี่ครับ
ที่นี่ที่เดียวคุณ แล้วตัวเดียวไม่อร่อย ต้องสองตัว
หอยหวาน
หอยหวาน น้ำจิ้มมีบ้างคุณ เด็ดเลยอ่ะ
ทีเด็ดที่เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีครับ
ครับโอเค
แค่นี้แหละยาย บ๊ายบาย โอเค อืม
เดี๋ยวถ่ายแย่แย่มาแป้ง
วันนี้มีอะไร ต้องบอก ก็คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอยังเฉยหรือเปล่า ไม่เหมือน เรื่องของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนาน เนิ่นนานจนเราอาจจะ หวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ